ไว้นะคะนี่ค่ะ นี้นะเรามาปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำสระว่ายน้ำแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะคะ ตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะน้ำท่วมหนักมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะน้ำหนุนน้ำขึ้นมานะคะตอนนี้เราอยู่ริมคลองนะคะเรียกว่าคลองนี่คลองไรนะว่าว นี่คลองไรนะคลองบางใบไม้เหรอ คลองบางใบไม้นะคะ อันนี้เป็นคลองบางใบไม้ ตอนนี้คือน้ำหนุนเยอะมากเลยและโครงการบ้านน๊อคดาวน์ของเรานะคะที่จะสร้างนั่นค่ะ ก็ทุกคนนะคะยืนอยู่และบ้านน๊อคดาวน์กำลังตอนนี้กำลังระบายสีอยู่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเรามาขุดสระค่ะ เพื่อที่จะทำโครงการเป็น พื้นที่นะคะสำหรับ ขายบ้านน๊อคดาวน์แล้วก็สำหรับตั้งเป็นร้านอาหารใน โอกาสต่อไปนะคะทุกคน แมคโครเล็กกำลังลงอยู่นะคะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ในบางนะคะตำบลในบางค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ภาคใต้นะคะโน่นภูมิทัศน์ไม่เปิดเลยค่ะ ฝนตกแล้วก็อากาศหนาวนะคะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับโครงการบ้านน๊อคดาวน์ค่ะทุกคนนี่ค่ะ บ้านน๊อคดาวน์กำลังทำอยู่นะช่างกำลังทาสีข้างนอกอยู่ค่ะ ทาสีข้างนอกอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกก่อนให้เขาทำขุดให้เสร็จก่อนนะทุกคนเพราะตอนนี้นี่ค่ะ น้ำมันท่วมอยู่ค่ะ ทำไมอะน้ำท่วมเหรอ นี่ค่ะ กำลังขุดสระอยู่ แมคโครเล็กลงนะคะตอนนี้สุราษฎร์ธานีน้ำเริ่มท่วมแล้วนะคะเกาะลำพูไปแล้ว ค่ะ เอาแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะสร้างเป็นตัว L ตรงนี้ค่ะ เป็นตัว L แล้วเดี๋ยวเราจะวางบ้านน็อกดาวน์นะคะ ตรงโน้นอีกหลังหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มาประกบหน้ากันนะคะ ทุกคน ใครสนใจบ้านน็อกดาวน์อนาคตนะคะ บอกก่อนนะว่าไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ในอนาคตสนใจสร้างได้นะคะ เรามีไซส์ S M แล้วก็ L นะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาแจ้งให้ทราบนะคะ สุราษฎร์ธานีค่ะ บ้านน็อกดาวน์สุราษฎร์ธานี แล้วก็นี่ค่ะ ถ้าสนใจพวกรถ chopper รถฮาร์เลย์นะคะ เราก็มีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นโครงที่เราซื้อมาที่เรายังไม่ได้ดำเนินการที่จะปรับแปลงเปลี่ยนโฉมรูปนะคะ มีอยู่ตอนนี้ที่ตั้งอยู่นี้3คัน แล้วก็ที่ร้านก็ยังมีอีกหลายคันนะคะ มี2โครงการค่ะ ก็คือรถใหญ่รถฮาร์เลย์มือ2นะคะ แล้วก็บ้านน็อกดาวน์นะคะ สำหรับในอนาคตตรงนี้ค่ะ ก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นร้านอาหาร จะทำเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่พักค่ะ สำหรับพวก rider แล้วก็ biker ทั้งหลายนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนด้วยค่ะ ค่ะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะออกกันไปยังไงนะคะ เรียบร้อยแล้ว BM บอกไม่ได้แล้วบาริสลา นี่ค่ะ ทุกคน น้ำมันขึ้นเยอะมากเลยนะ เห็นยัง แล้วเนี่ย เราเอา BM กันมานะ แล้วคำถามว่าเราจะออกกันยังไง นี่ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ลุยมานะ ที่ลุยน้ำเข้ามานะทุกคนน้ำมันขึ้นถึงขนาดนี้ค่ะ แต่ BM เขาจะมีระบบปิดพัดลมตรงนี้นะ มันก็เลยขึ้นมาเข้ามาได้ค่ะ แต่ตอนออกนี่น่าจะไม่สามารถแล้วค่ะ เพราะตอนนี้คิดว่าน่าจะท่วมล้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้เริ่มขุดสระแล้วนะคะ ตรงนี้คือบ้านนอกดาวน์ที่เรามีโครงการที่จะทำบ้านนอกดาวน์ขายนะคะ ทุกคน แล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่อีกครั้งนึงนะคะ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรามาเพื่อนนะคะ มาซื้อไว้สำหรับทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็จะทำเป็นโชว์รูมรถ ฮาร์เลย์นะคะ ตอนนี้เรามีร้านอยู่ในตัวเมืองนะคะ แต่ต่อไปเราจะ move มาตรงนี้เป็นโชว์นะคะ แล้วก็จะทำเป็นที่พักแล้วก็มีขายบ้านน็อกดาวน์นะคะ ทุกคนขายบ้านน็อกดาวน์เนี่ยค่ะ ถ้าสนใจสั่งได้ แต่ตอนนี้มันจะเป็นแค่โมเดลนะคะ เพราะเป็นบ้านที่เพิ่งจะทดลองทำหลังแรกนะคะ ทุกคนก็เลยยังไม่สำเร็จและยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสระนะคะสระเป็นตัว L แล้วก็จะเอาบ้านน็อกดาวน์อีกหลังนึงค่ะ มาตั้งวางเพื่อจะเป็นตัวโชว์ตัวโมเดลตัว demo นะคะ แล้วก็อาจจะมีที่พักให้กับ เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวก rider พวก biker ทั้งหลายนะคะ ที่เวลามาเที่ยวสุราษฎร์ธานีหรือมาพักอะค่ะ เพราะว่าแฟนของเพื่อนเขาเป็นช่างอะนะคะ เป็นช่าง แล้วก็เราก็จะมี รถ อะไรนะน้ำท่วมเลยใช่ไหม ซึ่งพี่ท่ามว่าเดี๋ยวพวกพี่ที่เอากันพื้นนี่ <laughs> บ่ายสาม <laughs> ภาษาใต้ค่ะภาษาใต้ อันนี้ค่ะทุกคนก็ตอนนี้โครงรถยังตั้ง อะไรนะ มิดแล้วฉาย คือน้องก็บอกว่าน้ำท่วมมิดแล้วอ่ะรถออกไม่ได้โอเคก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อนี่ค่ะรถตรงนี้ก็คือเป็นแค่ซากที่เราเอามานะเรายังไม่ได้ทำการmodify นะคะแต่เดี๋ยวถ้าอีจะเข้าไปที่ร้านนะ เดี๋ยวอีจะให้ดูรถที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนก็ติดต่อได้นะคะใครสนใจ อันนี้ค่ะ นะคะช่างยืนอยู่คนที่ยืนเท้าสะเอวอยู่นะคะ วันนี้เปลี่ยนจากช่างมาเป็น ผู้ทำบ้านน๊อคดาวน์ก่อนนะคะ ค่ะ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ สุราษฎร์ธานีน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วค่ะตอนแรกตอนที่มาตรงนี้น้ำยังไม่เข้าเลยนะทุกคน ตอนนี้คือน้ำไม่ไหวแล้ว น้ำไม่ไหวแล้วค่ะน้ำคือเต็มมากเลยอ่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปให้ดูบ้านน๊อคดาวน์นะทุกคน อะไรตอนแซน ตอนแซน อาหารมาค่ะ อันนี้ไซส์อะไรนะอีกที ไซส์อะไรคะ
ไซส์เล็กไซส์เล็ก
ไซส์เล็กไซส์ S ไซส์ S ขนาดเท่าไหร่คะ
ฮะ
อันนี้ไซส์ M
M เหรอ
M ขนาดเท่าไหร่
กว้าง 2 เมตรยาว 4 เมตร 8
กว้าง
3 เมตรไม่อ่ะ
เอาให้แน่ตกลงกันได้ไหน
3 เมตรยี่
3 เมตรยี่คูณ4 เมตร 8
3 เมตรยี่คูณ4 เมตร 8ช่างกับพวกแปดตีกันแล้วค่ะ อันนี้คือบ้านน๊อคดาวน์นะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูบ้าน น๊อคดาวน์คร่าวๆนะคะ อ่ะปริศราหันมาหน่อยค่ะนี่ค่ะเจ้าของโครงการค่ะ ไปตายดิฉันขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนยังเป็นตัวอย่างอยู่นะคะยังทำกันไม่เสร็จเลยเพราะว่าเราจะใช้เวลาว่างเท่านั้นที่หลังจากออกจากร้านรถฮาเล่นะคะถึงจะว่างมาทำนะคะก็จะเป็นเตียงประมาณนี้นะคะก็ โมเดลประมาณนี้แล้วก็ไฟ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ส่วนของห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จนะ อีกนานไหมคะกว่าจะเสร็จ กว่าจะได้เห็นตัวอย่างที่แท้จริงอีกนานไหมคะไม่นานใช่ไหมคะ ประมาณ2 เดือน นานไปไม่ถึงนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นระเบียงนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นระเบียงเขา แล้วเดี๋ยวสระก็จะเป็นตัว L มาอย่างเงี้ยค่ะL มาอย่างนี้ แล้วก็จะไปบรรจบกับตรงโน้น ใครสนใจบ้านน๊อคดาวน์ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวอีจะฝังเพจไว้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นบ้านสอนธนะนะคะ เดี๋ยวจะฝังเพจเอาไว้หลังจากที่อีออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องหาวิธีออกไปข้างนอกก่อนค่ะ ว่าเราจะออกกันยังไง เราจะเอารถออกกันยังไงก่อนเนาะตอนนี้ก็ เอามาให้ทุกคนดู คือ จะบอกว่าไขมันที่สะสมมาตลอดชีวิตอะช่วยอะไรไม่ได้เลยกับความหนาวระดับนี้ นี่ค่ะ บ้านน๊อคดาวน์ค่ะ เดี๋ยวใครสนใจ สั่งจองได้นะคะ เดี๋ยวจะฝังเพจไว้ให้ค่ะ กำลังระบายสีอยู่นะคะเอ้ยไม่ใช่ระบายสีสิกำลังทาสีอยู่
รอบ
ล็อบค่ะ อันนี้นวัดทำอะไรอ่ะ รองพื้นเนาะ รองข้ามมันเหรอ
ฝังเข็มอยู่ครับ
อะไรนะ
เทตอหม้อ
เทตอหม้อรับน้ำหนักฉันได้ไหม ทุกคนดิฉันอ้วนมากเลยนะ
ได้
มันรับน้ำหนักดิฉันได้สบายเลยค่ะ
5 คนก็ได้
อีก5 คนก็ได้ โอเค นี่ค่ะ วันอาทิตย์ที่แสนจะชุ่มฉ่ำ
ไม่หมดโลมือ
น้ำขึ้น เยอะว่าเดิมหลาวันนี้น้ำนุ่นไหมอะนวัด น้ำเละนุ่นไหมแบบนี้ น้ำมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
น้ำมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ฝนมันตกนะ แต่มันไม่ใช่ตกบ้านเราบ้านเรามีแต่ลมกับปล่อยๆนิดนึงอ่ะ น้ำจากน้อยเหรอ
โอ้ย หมด
ที่ปล่อยนู่นน้อยๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เรื่องถึงว่ายน้ำท่วมอ่ะ
ทำไมนั้นน้ำท่วมเหรอเธอจะต้องมีภาพถ่าย มีนั่นให้ชัดเจนซึ่งได้รับความเสียหายตรงไหนแต่ไม่น้องวัดไม่ทำที่บ้านน้องวัดอ่ะ เธอไปดับบ้านหน่อยตาเออไปดับบ้านแล้วก็ท่ายอ่ะ จริง
คนร้อนมันลอยเลย
ทะเบียนบ้านน้องวัดอยู่นี่ใช่ป่ะ
วันนี้ก็ มันน่ากลัวลอยน้ำมากนะ
ทะเบียนบ้านน้องวัดอยู่นี่ป่ะ เออแล้วทำไมเธอไม่ทำอ่ะน้ำท่วมที่เราวัด น้องวัดถ่ายรูปบ้านทางเข้าบ้านอะไรเรียบร้อยส่วนอะไรที่พัง น้ำหนุนเยอะมาก
ไม่มีใครช่วย
เอ้ยนอกวัดแต่มันไม่พ่อไอ้นี่วะน้ำท่วมถ่ายรูปอะไรเรียบร้อย เราใช้สิทธิ์เราสิทะเบียนบ้านเราอยู่นี่ มันท่วมจริงๆด้วยค่ะนะทุกคนบ้านเขาน้ำท่วม ซากฮาร์เลย์ยังตั้งอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าช่างเขาเริ่มที่จะเปิดเพลงกันแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวสำหรับโครงการบ้านน๊อคดาวน์แล้วก็สำหรับรถฮาร์เลย์นะอีสัญญาว่าเดี๋ยวอีจะกลับไปแล้วกลับไปถึงร้านแล้วเดี๋ยววันไหนที่ได้เข้าร้านอ่ะนะเดี๋ยวอีจะถ่าย รูปมาให้นะคะแล้วก็ใครสนใจคันไหนอะไรยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เพจบ้านสอนธนะนะคะจะมีฮาร์เลย์อยู่คันหนึ่งนะคะที่ปล่อยนะคะราคาเริ่มต้นก็ที่7บวกนะคะ รถฮาร์เลย์นะ7บวกนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวอีฟฝังลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วสำหรับบ้านน็อกดาวน์นะคะบ้านน็อกดาวน์นะคะเดี๋ยวตอนนี้มันจะเป็นแค่โมเดลอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนมันยังไม่เสร็จนะเรายังทำกันไม่เสร็จอะค่ะเพราะเราจะใช้เวลาว่างเท่านั้นในการทำอะนะคะถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ